สวัสดีครับ Sherlock Holmes ภาค The Sign of the Four ครับ เหลืออีก 3 บทก็จะจบเรื่องราวในภาคนี้แล้วนะครับ ซึ่งเหตุการณ์ในวันนี้ครับ ตัวของโฮมนั้นกำลังพบเจอกับคดีที่สุดแสนลึกลับซับซ้อนขนาดทำให้ตัวของเขานั้นตื่นเต้นจนนอนไม่หลับเลยทีเดียวทำให้โฮมนั้นต้องใช้ทั้งพลังกายพลังใจและก็พลังสมองอย่างมากครับ กับการไขคดีในครั้งนี้ แล้วก็ไม่เพียงแต่โฮมเท่านั้นครับที่ต้องปวดหัวกับคดีนี้ เพราะแม้แต่ตัวของอเทลนี่โจนส์นักสืบคนเก่งของกรมตำรวจ ก็ยังยกธงขาวยอมแพ้ จนต้องมาขอคำปรึกษาจากโฮม ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดของในวันนี้นั้นจะเป็นยังไงครับ ผมก็ขอเชิญทุกท่านเดินทางเข้าสู่หนังสือ Sherlock Holmes ภาค The Sign of the Four ตอนที่ 7 บทที่ 9 ในวันนี้กันได้เลยครับ Sherlock Holmes ภาค The Sign of the Four บทที่ 9 แผนซ้อนแผน เป็นเวลาบ่ายแล้วตอนที่ผมตื่นขึ้นมา ผมรู้สึกสดชื่น กระปรี้กระเปร่าอย่างเคย เชอร์ล็อกโฮมยังคงนั่งอยู่ที่เดิม สีไวโอลินอยู่ข้างๆ เขากำลังเพลินอยู่กับหนังสือเล่มหนึ่ง เขามองมาไม่เห็นผมขยับตัว ผมเพิ่งสังเกตเห็นสีหน้าดำคล้ำและแววตากังวลฉายชัดอยู่ที่สีหน้าของเขา ไงวัตสัน ฉันเห็นได้หลับเป็นตายเลยนะ ฉันกลัวว่าการพูดคุยของเราจะทำให้นายตื่นซะแล้วนะสิ ของเราเหรอโฮม ฉันไม่เห็นได้ยินอะไรเลยดูท่าว่านายคงได้ข่าวอะไรมาบ้างแล้วล่ะสิ โชคไม่ดีเลยแล้วนะ ฉันสารภาพเลยล่ะว่าฉันรู้สึกแปลกใจและก็ผิดหวังมากเลยทีเดียวล่ะ ฉันหวังว่าเราน่าจะได้ข่าวอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันบ้างในระยะนี้ วิกกินส์เพิ่งขึ้นมาส่งข่าวให้ฉันรู้เมื่อกี้เอง ก็บอกว่าไม่สามารถหาร่องรอยของเรือลำนั้นได้แล้วนะ แม้จะพยายามจนสุดความสามารถแล้วก็ตาม พวกเขาเช็คกันอย่างถี่ยิบทุกๆชั่วโมงเลยก็ว่าได้แหละ แล้วนายจะให้ฉันช่วยอะไรบ้างไหมล่ะ บอกมาเลยเพื่อน ตอนนี้ฉันสดชื่นแข็งแรงอย่างเต็มที่แล้วล่ะ พร้อมที่จะออกไปลุยกับนายแล้วคืนนี้ ไม่มีเลยวัตสัน เรายังทำอะไรไม่ได้ทั้งนั้น แต่รออย่างเดียว ถ้าเราออกไปกันตอนนี้ เกิดข่าวเข้ามาตอนเราไม่อยู่ เดี๋ยวจะทำให้งานของเราต้องหยุดชะงักไปเปล่าๆ นายจะทำอะไรก็ทำไปเถอะ ฉันจะอยู่เวรให้เอง ถ้าอย่างนั้นฉันขอไปแคมเบอร์เวลสักแป๊บหนึ่งนะ และเดี๋ยวฉันจะรีบกลับมา ขอไปเยี่ยมมิสซิสเซซิลฟอเรสเตอร์สักหน่อย เธอขอร้องฉันเอาไว้เมื่อวานนี้ งั้นเหรอ แน่ใจเหรอว่าเป็นมิสซิสฟอเรสเตอร์นะวัตสัน เออ เยี่ยมมิสซิสมอร์สแตนด้วยก็ได้ ไม่น่าถามเลยนายเนี่ย ก็ทั้งสองคนเป็นห่วงแล้วก็อยากรู้ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงบ้างอะฉันเองขอบอกนายตามตรงเลยนะ ว่าฉันไม่อยากจะบอกอะไรเธอหรอก พวกผู้หญิงเนี่ยไว้ใจไม่ได้เลย ยังไงก็ไว้ใจไม่ได้ ผมไม่ได้หยุดฟังความรู้สึกร้ายกาจของโฮมที่มีต่อผู้หญิง ไปละโฮม แล้วฉันจะกลับมาภายใน1 หรือ 2 ชั่วโมงนี่แหละ ตกลงโชคดีนะเพื่อน อย่าคุยเพลินจนลืมดูเวลาล่ะ ฉันว่านะถ้านายข้ามแม่น้ำไปฝั่งโน้น นายน่าจะพาโทบี้ไปคืนเจ้าของเขาด้วยล่ะ ฉันคิดว่าตอนนี้เราคงไม่ต้องใช้มันแล้วล่ะ ผมปล่อยให้โฮมอยู่บ้านตามลำพัง และก็นำสุนัขพันทางของเรานั้นไปคืนเจ้าของ ที่แคมเบอร์เวลส์ผมได้พบกับมิสซิสมอร์สแตน เธอยังมีท่าทางอ่อนเพลียเล็กน้อย หลังจากการผจญภัยเมื่อคืนนี้ แต่ก็มีท่าทางกระตือรือร้นเหลือเกิน ในการรับฟังเรื่องราว มิสซิสฟอเรสเตอร์เองก็เช่นเดียวกัน เธอก็หายใคร่รู้ในเรื่องที่เกิดขึ้น ผมได้เล่าเรื่องราวให้ทั้งสองคนฟังถึงเรื่องที่เราได้ทำลงไปแล้ว แต่ก็เก็บงำเอาไว้ส่วนหนึ่งที่เกี่ยวกับการตายอย่างสยดสยองของบาโทโลมิวซอโต แม้ว่าผมจะข้ามขั้นตอนที่หวาดเสียวไปหลายตอน แต่คนทั้งสองคนนั้นก็ยังตกใจและก็ตื่นเต้นในเรื่องราวที่เกิดขึ้นตลอดเวลา โอ้ย มันช่างวิเศษอะไรอย่างนี้ค่ะคุณวาสัน ผู้ไม่ได้รับความเป็นธรรมกับสมบัติครึ่งล้าน คนป่าที่ชอบกินเนื้อมนุษย์ นักเลงโตขาไม้ เรื่องราวนี่มันอย่างกับตำนานของมังกรในนิยายจีน หรือเรื่องราวขุนนางที่เต็มไปด้วยความเจ้าเล่ห์เพทุบายอย่างนั้นแหละค่ะ แล้วก็มีอัศวินขี่ม้าขาวมาช่วยไว้ทันใช่ไหมคะ มิสมอสแตนเสริมด้วยรอยยิ้มสดใสขณะมองมาที่ผม แมรี่ครับ สมบัติจำนวนมหาศาลของคุณขึ้นอยู่กับการค้นหาในครั้งนี้นะ ผมยังนึกไม่ออกเลยว่าคุณจะตื่นเต้นขนาดไหน เพียงแค่ลองนึกมโนภาพถึงความร่ำรวยขนาดนั้นแล้ว มันก็เหมือนว่าโลกทั้งโลกมากองอยู่แทบเท้าคุณเลย ผมรู้สึกซาบซึ้งและเกิดความสุขใจอย่างเงียบๆ เมื่อสังเกตเห็นว่าเธอไม่ได้แสดงอาการลิงโลดกับสิ่งอันน่ายินดีเป็นอย่างยิ่งของเธอที่ปรากฏอยู่ต่อหน้า ตรงกันข้ามกันเลย เธอกลับส่ายศีรษะของเธอด้วยท่าทางหยิ่งๆ ราวกับว่าเธอนั้นไม่ได้สนใจใยดีกับเรื่องที่เกิดขึ้น อันจะนำมาซึ่งสมบัติล้ำค่าของเธอ วัตสันคะ ฉันเป็นห่วงมิสเตอร์แทเดียสซอโต้เท่านั้นแหละ ไม่ว่าในที่สุดเรื่องนี้จะลงเอยยังไง ฉันก็มั่นใจว่าสิ่งที่เขาทำทั้งหมด แสดงถึงความเมตตาและก็ซื่อสัตย์อย่างที่สุดของเขาที่มีต่อฉัน มันเป็นหน้าที่ของเรานะ ที่จะช่วยให้เขาพ้นมลทินอเทลนี่โจนส์โยนความผิดให้เขาแท้ๆเลยอ่ะ มันน่ากลัวแล้วก็ไม่ยุติธรรมสำหรับเขาเอาซะเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นมากแล้วเมื่อผมออกจากแคมเบอร์เวลส์และกลับถึงบ้านในเวลาค่ำผมพบหนังสือกับกล้องยาสูบของโฮมวางอยู่ข้างเก้าอี้ แต่ตัวเขานั้นไม่อยู่ ผมมองหาด้วยหวังว่าจะพบข้อความอะไรสักอย่างที่เขียนบอกเอาไว้ในกรณีที่เขาออกไปข้างนอก แต่ผมก็ไม่พบอะไร มิสซิสฮัดสัน ผมคิดว่าเชอร์ล็อกโฮมคงจะออกไปข้างนอกนั่นแหละ ผมพูดกับมิสซิสฮัดสันขณะที่เธอลงมา เพื่อดึงม่านหน้าต่างลง ไม่ใช่หรอกค่ะ มิสเตอร์โฮมกลับไปที่ห้องของเขานั่นแหละ คุณทราบไหมคะ เธอลดเสียงลงจนกลายเป็นเสียงกระซิบ เต็มไปด้วยความรู้สึกห่วงใย ดิฉันเป็นห่วงสุขภาพของเขาค่ะคุณวัตสัน ทำไมล่ะครับ มิสซิสฮัดสัน เขาไม่สบายเหรอครับ หรือว่ายังไงอะ เขาดูแปลกๆนะคะหลังจากที่คุณออกไปแล้วนะเขาเดินอยู่นั่นแล้วเดินไปเดินมาเดินขึ้นเดินลงไม่ยอมหยุดเลยล่ะค่ะจนฉันอ่อนใจกับเสียงฝีเท้าของเขา ฉันเองก็ยังได้ยินเขาพูดกับตัวเองบ่นพึมพำทุกครั้งที่มีเสียงกระดิ่งดังขึ้น เขาจะต้องออกมาดูที่หัวบันไดพร้อมกับถามว่าเสียงอะไรนั่นมิสซิสฮัสสัน และเขาก็ย่ำโคลมโคลมกลับเข้าไปในห้องนะคะแต่ฉันก็ยังได้ยินเขาเดินอยู่นั่น ฉันหวังว่าเขาคงไม่ถึงกับป่วยไปนะคะ ฉันลองทำใจกล้าพูดกับเขาเรื่องเกี่ยวกับยาที่จะช่วยให้เขาสงบลงแต่เขากลับมองดิฉันด้วยสายตาน่ากลัวเลยล่ะค่ะจนฉันแทบไม่รู้ตัวเลยว่าวิ่งออกมาจากห้องเขาได้ยังไง ผมคิดว่าคุณอย่ากังวลไปเลยครับเรื่องนั้นน่ะผมเคยเห็นเขาเป็นอย่างนี้มาแล้วนะ เขามีเรื่องที่จะต้องคิดเล็กน้อยนั่นแหละจนทำให้เขาไม่มีเวลาพักผ่อน ผมพยายามพูดกับเจ้าของบ้านผู้มีน้ำใจของเราให้เธอรู้ว่าไม่มีอะไรน่าหนักใจทั้งที่ผมเองก็รู้สึกกังวลเช่นกัน ตลอดคืนอันยาวนานผมยังคงได้ยินเสียงย่ำเท้าของโฮมครั้งแล้วครั้งเล่าผมรู้ดีว่าวิญญาณแห่งความไม่ย่อท้อต่อปัญหาของเขากำลังเร่าร้อนกับการที่ไม่สามารถทำอะไรได้ดั่งใจ เราพบกันอีกครั้งเมื่อได้เวลาของมื้อเช้าวันรุ่งขึ้นโฮมดูอ่อนเพลียหน้าซีดท่าทางเหมือนคนกำลังจะเป็นไข้ นี่นายจะน็อกตัวเองให้คว่ำคาเวทีไปเลยหรือไงเนี่ยฮะ ฉันได้ยินเสียงนายเดินย่ำไปมาอยู่ในห้องตลอดคืนเลยนะโฮม เปล่านี่แค่ฉันนอนไม่หลับนะ ปัญหาร้ายกาจพวกนี้กำลังจะเผาผลาญความคิดของฉันให้วายวอด มันสับสนแล้วก็ลึกล้ำจนเกินกว่าที่ฉันจะจัดการกับมันด้วยเครื่องไม้เครื่องมือธรรมดาธรรมดาอย่างเคย แล้วปัญหาอย่างอื่นก็ประเดประดังเข้ามาอีก นายคิดดูสิวัตสันฉันรู้จักคนพวกนั้นรู้จักเรือลำนั้นรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับคดีนี้ อย่างนี้แล้วฉันก็ยังไม่มีปัญญาแม้แต่การหาข่าวคราวของพวกมันเลย นายว่ามันงี่เง่าสิ้นดีไหมล่ะ ฉันจะชุดสำหรับทำงานนี้ขึ้นโดยเฉพาะเลยนะ ใช้สื่อกลางทุกๆอย่างเท่าที่กำลังความสามารถของฉันจะจัดการได้ สองฝั่งแม่น้ำตลอดทั้งสายเราค้นหาจนทั่วทุกซอกทุกมุมแต่ก็ต้องคว้าน้ำเหลวอีกหรือว่าบางทีมิสซิสสมิธอาจจะได้ข่าวสามีของเธอแล้วฉันจะสรุปเร็วๆนี้แหละว่าเขาอาจจะทิ้งเรือหลบหนีไปแล้วแต่ ก็มีข้อโต้แย้งอยู่หลายอย่างเหมือนกัน แล้วมันเป็นไปได้ไหมล่ะว่ามิสซิสสมิธอาจจะแกล้งบอกข่าวที่ผิดๆกับเรานะโฮม ไม่หรอกไม่หรอกไม่น่าเป็นไปได้นะวัตสันฉันได้สอบถามมาแล้วจากหลายๆทางเกี่ยวกับเรือออโรราปรากฏว่ารายละเอียดตรงกันหมดเลยล่ะ หรือว่าพวกเขาเอาเรือขึ้นจากน้ำไปแล้วล่ะ เอ้ยคิดดูอีกทีมันก็น่าจะเป็นอย่างที่นายว่าก็ได้แล้วนะ ชุดค้นหาของฉันช่วยกันสืบเสาะไปจนทั่วริชมอนด์โน่นเนี่ย ถ้าวันนี้ยังไม่ได้ข่าวอะไรมาอีกพรุ่งนี้ฉันคงต้องออกลุยด้วยตัวเองแล้วล่ะ ให้มันรู้ไปเลย ว่าฉันจะตกม้าตายด้วยเรื่องกระจอกกระจอกแค่นี้ คราวนี้ฉันจะมุ่งไปที่ตัวคนมากกว่าเรือแต่ยังไงยังไงฉันก็ยังแน่ใจนะอย่างน้อยเราก็ต้องได้ข่าวอะไรมาบ้าง ถึงยังไงก็ตามเราทั้งคู่ก็ยังไม่ได้ข่าวอยู่นั่นเองไม่มีแม้สักคำเดียวไม่ว่าจากวิกกินส์หรือชุดค้นหาอื่นๆมีข่าวเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมที่นอร์วูดบ่อยๆในหนังสือพิมพ์หลายฉบับส่วนใหญ่เนื้อข่าวจะเอ่ยถึงแทเดียสซอโต้ด้วยความเกลียดชัง ไม่มีรายละเอียดใหม่ๆมาเพิ่มเติมด้วยเหตุนี้การพิจารณาคดีการฆาตกรรมรายนี้จึงต้องเลื่อนออกไปโดยไม่มีกำหนดผมแวะไปที่แคมเบอร์เวลในตอนเย็นวันหนึ่งเพื่อรายงานความล้มเหลวในการค้นหาของเราให้สุภาพสตรีทั้งสองทราบ เมื่อผมกลับมาก็พบว่าโฮมยิ่งมีอาการงุนง่านหงุดหงิด ผมรู้ว่าเขาหมกมุ่นอยู่กับเรื่องนี้ตลอดเวลาเขาไม่มีอารมณ์ที่จะตอบคำถามของผมเขาใช้เวลาตลอดเย็นวันนั้นง่วนอยู่กับการวิเคราะห์ทางเคมีเขาต้มของเหลวชนิดหนึ่งในหลอดแก้วแล้วก็กลั่นออกมาเป็นไอในที่สุดการทดลองก็จบลงด้วยกลิ่นเหม็นที่คละคลุ้งไปทั่วห้องชุดของเรา จนผมต้องรีบเผ่นออกไปอยู่ข้างนอก ต่อมาอีกหลายชั่วโมงก่อนเช้าวันรุ่งขึ้นผมยังคงได้ยินเสียงกระทบดังกลุ้งกลิ้งของหลอดทดลอง บอกให้รู้ว่าโฮมยังปฏิบัติการจองเวรอยู่กับกลิ่นอันชวนให้สะอิดสะเอียนต่อไป ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาตอนฟ้าสางผมรู้สึกแปลกใจเมื่อพบว่าโฮมเข้ามายืนอยู่ข้างเตียงผมเขาอยู่ในเครื่องแต่งกายที่ดูทะมัดทะแมงเหมือนคนกำลังจะไปทัศนาจรทางเรือสวมทับด้วยเสื้อโค้ทขนสัตว์เนื้อหยาบของพวกชาวเรือมีผ้าพันคอแบบยาวสีแดงพันอยู่รอบคอของโฮมอย่างลวกๆแล้วก็มองดูรุ่มร่าม นี่วัตสันฉันจะลงไปให้ไกลตามแม่น้ำล่ะ เมื่อคืนฉันใช้เวลาคิดทบทวนเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะก็เห็นว่านี่ก็คือทางออกทางเดียวของปัญหานี้แหละฉันคิดว่ามันน่าจะคุ้มนะการพยายามอีกสักครั้งเนี่ย ถ้าอย่างนั้นก็ให้ฉันไปด้วยกับนายสิ จะได้ช่วยกันยังไงล่ะโฮม ไม่ต้องหรอกวัตสันนายจะช่วยฉันได้มากกว่านี้ถ้านายรออยู่ที่นี่นายจะได้จัดการทุกอย่างแทนฉันความจริงฉันเองก็ไม่อยากไปหรอกมีข่าวจากไปรษณียบัตรใบหนึ่งนะระบุว่าอาจจะมีข่าวมาภายในวันนี้แหละแม้ว่าวิกกินส์จะระบายความผิดหวังมาเมื่อคืนที่แล้วแต่ฉันก็อยากจะให้นายช่วยเปิดดูโน้ตทั้งหมดรวมทั้งใบโทรเลขด้วยนะแล้วก็จัดการไปตามความคิดเห็นของนายได้เลย ตกลงนายจะช่วยฉันจัดการตามที่ว่ามานี้ได้หรือเปล่าล่ะวัตสัน ด้วยความเต็มใจอย่างยิ่งครับผมเจ้านาย <laughs> ฉันว่านายจะส่งข่าวถึงฉันโดยส่งโทรเลขไม่ได้หรอก เพราะฉันเองก็ยังไม่ได้บอกเลยว่าฉันจะอยู่ที่ไหนเมื่อไหร่ ถ้าโชคดีฉันอาจจะไม่ต้องไปไกลนักก็ได้ อย่างน้อยฉันก็ต้องให้ได้ข่าวอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนที่จะกลับมาแล้วนะ ตั้งแต่เวลานั้นผมก็ไม่ได้ข่าวจากโฮมอีกเลยจนถึงเวลาอาหารเช้า ผมเปิดหนังสือพิมพ์สแตนดาร์ดขึ้นอ่าน แล้วก็พบข่าวใหม่ที่พาดพิงถึงเรื่องนี้
เกี่ยวกับเรื่องฆาตกรรมที่นอร์วูดเหนือ เรามีเหตุผลที่ทำให้เชื่อได้ว่าคดีนี้มีความสับสน คดีนี้มีความสลับซับซ้อนมากกว่าที่เราคิดเอาไว้ตั้งแต่แรกมากมายนัก จากหลักฐานที่เพิ่งได้มาแสดงว่าเป็นไปไม่ได้ที่มิสเตอร์แทเรียสซอโตจะมีส่วนพัวพันกับคดีนี้ตัวเขากับมิสซิสเบิร์นสโตนแม่บ้านของเขา จึงได้รับการปล่อยตัวแล้วตั้งแต่เย็นวานนี้ อย่างไรก็ตามตำรวจรู้เบาะแสของคนร้ายรายนี้แล้ว เราหวังว่ามิสซิสอเทลนี่โจนส์แห่งกรมตำรวจจะดำเนินการตามกฎหมายด้วยพลังความสามารถและความฉลาดหลักแหลมของเขา ซึ่งเป็นที่รู้กันโดยทั่วไป หวังเป็นอย่างยิ่งการจับกุมคนร้ายคงจะมีขึ้นเร็วๆนี้
นี่คือข่าวที่น่ายินดีชนิดคาดไม่ถึงเลยนะเนี่ย ซอโต้เพื่อนของเรารอดพ้นจากการถูกการดำเนินคดี ถึงยังไงฉันก็ยังสงสัยว่าเบาะแสใหม่ที่เขาว่านี่มันคืออะไรนะ น่าจะเป็นผลมาจากรูปแบบการให้ข่าวของตำรวจละมั้ง ซึ่งไม่ว่าคดีไหนก็มักจะสรุปออกมาเหมือนกันหมด ผมล่อนหนังสือพิมพ์ลงไปบนโต๊ะ ทันใดนั้นสายตาของผมก็เหลือบไปเห็นการประกาศแจ้งความที่ลงประกาศหาคนคนหนึ่ง ข้อความมีอยู่ว่า คนหายด้วยเหตุที่มอร์ดิคายสมิธเจ้าของเรือเช่ากับจิมลูกชายออกจากท่าเรือสมิธเมื่อประมาณ 3 นาฬิกาของเช้าวันอังคารที่ผ่านมาด้วยเรือยนต์ชื่อออโรราเป็นเรือสีดำมีทางยาวสีแดง2เส้นปล่องไฟสีดำมีแถบสีขาวเงินจำนวน5ปอนด์จะจ่ายให้กับผู้ที่สามารถให้รายละเอียดกับมิสซิสสมิธที่ท่าเรือสมิธ หรือที่บ้านเลขที่ 221B ถนนเบเกอร์เพียงแต่บอกว่ามอร์ดิคายสมิธหรือเรือออโรราอยู่ที่ไหน เห็นได้อย่างชัดเจนว่านี่คือฝีมือของโฮม ที่อยู่ที่บ่งบอกว่าถนนเบเกอร์เป็นการเพียงพอแล้วที่จะพิสูจน์ว่าเป็นการกระทำของเขามันสะดุดความคิดของผมอย่างจังในความฉลาดหลักแหลมของเขาที่มองออกว่าภรรยาที่กำลังเป็นกังวลกับการหายตัวไปของสามีจะมีโอกาสอ่านประกาศนี้น้อยกว่าพวกที่กำลังหลบหนีอยู่ ผมรู้สึกว่าช่วงเวลาในวันนั้นมันช่างยาวนานเหลือเกินทุกครั้งที่มีเสียงเคาะประตูหรือมีเสียงฝีเท้าหนักๆเดินผ่านไปบนถนนผมก็จะคิดว่าโฮมนั้นอาจจะกลับมาแล้วหรืออาจจะมีคำตอบรับจากแจ้งความที่เขาประกาศไว้ ผมพยายามฆ่าเวลาด้วยการอ่านหนังสือแต่ความคิดของผมก็คอยแต่จะเตลิดไปสู่การแกะรอยที่แสนจะลำบากยากเย็นของเรา ผู้ร้ายที่มีลักษณะประหลาดสองคนช่างจับคู่กันได้อย่างเหมาะเจาะ ทำการฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมผมสงสัยเหลือเกินว่าอาจเป็นไปได้ที่การสันนิษฐานของเพื่อนผมในคดีนี้อาจจะผิดพลาดมาตั้งแต่ต้น เขาอาจจะไม่สามารถทนรับผลของการหลอกตัวเองครั้งยิ่งใหญ่นี้ได้หรือเปล่า เป็นไปได้ไหมว่าด้วยมันสมองอันฉลาดและการเป็นนักคาดการณ์ตัวยงได้ให้ข้อคิดที่ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงซึ่งเป็นผลจากการได้ข้อมูลมาอย่างผิดๆถึงยังไงก็ตามผมก็ไม่เคยเห็นเขาพลาดในเรื่องการทำคดีที่เขาชอบมากเป็นพิเศษก็คือการเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นโดยวิธีที่เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมมีปมที่เขาชอบทำให้ซับซ้อนซ่อนเงื่อนทั้งที่เรื่องเหล่านั้นล้วนเป็นแต่เรื่องที่เรียบๆธรรมดาธรรมดาอีกอย่างหนึ่งเรื่องราวของคดีนี้ผมเองก็ได้เห็นหลักฐานต่างๆมาด้วยกันกับเขาและก็ได้รับรู้ถึงเหตุผลของการลงความเห็นของโฮมมาโดยตลอด เมื่อผมมองย้อนกลับไปถึงความเป็นมาของฆาตกรที่แปลกประหลาดครั้งนี้ก็มีหลักฐานหลายอย่างที่ดูเหมือนไม่มีความสำคัญแต่ในตอนนี้ทั้งหมดกำลังโน้มไปสู่ทิศทางเดียวกันทิศทางที่เพื่อนของผมกำลังตามไปอย่างมุ่งมั่นถึงยังไงผมเองก็ไม่อาจโกหกตัวเองได้ไม่ว่าการวินิจฉัยของโฮมจะถูกหรือผิดแต่เหตุการณ์จริงๆของเรื่องนี้จะต้องพิลึกพิลั่นและทำให้ทุกคนตกตะลึงไปพอๆกัน และเมื่อเวลาผ่านพ้นไปจนถึงเวลาบ่าย 3 โมง เสียงกระดิ่งก็ส่งเสียงดังกังวานขึ้น มีเสียงวางอำนาจเสียงหนึ่งดังขึ้นที่ห้องโถง ผมรู้สึกแปลกใจที่เห็นมิสเตอร์อาเทลนี่โจนส์ถูกนำเข้ามาพบกับผม ท่าทางของเขาในวันนี้มันช่างแตกต่างกับท่าทางของนายตำรวจใหญ่ที่วางอำนาจหยิ่งยโสเป็นผู้รับผิดชอบคดีที่เต็มไปด้วยความเชื่อมั่นในตัวเองที่นอร์วูดเหนือในวันนั้น วันนี้ตัวของอาเทลนี่โจนส์มีแต่ความเสื่องซึมแฝงไปด้วยท่าทีอ่อนน้อมถ่อมตนแม้กระทั่งท่าทางแสดงออกของเขา สวัสดีครับผมคิดว่ามิสเตอร์เชอร์ล็อกโฮมคงออกไปข้างนอก ใช่ครับและผมเองก็ไม่แน่ใจว่าเมื่อไหร่เขาจะกลับมาด้วยอ่ะคุณคงอยากจะรอโฮมใช่ไหมล่ะเชิญนั่งก่อนสิครับนี่ครับบุหรี่ ขอบคุณครับเดี๋ยวผมจะจัดการกับมัน เขาพูดพลางใช้ผ้าเช็ดหน้าลายดอกไม้สีแดงซับเหงื่อบนใบหน้า และนี่ครับคุณโจนส์วิสกี้กับโซดาเชิญครับ สักแก้วก็ดีนะครับอากาศช่วงนี้ร้อนจริงๆผมกำลังมีเรื่องกลุ้มใจเกี่ยวกับคดี คุณวสันต์ทราบแล้วไม่ใช่เหรอครับเรื่องความเห็นของผมเกี่ยวกับคดีที่นอร์วูดเหนือน่ะ ผมจำได้นะว่าคุณได้ลงความเห็นไปอย่างหนึ่ง นั่นแหละครับเขาขอให้ผมทำคดีใหม่คือว่าผม เหวี่ยงแหคลุมไปถึงมิสเตอร์ซอโต้ เมื่อผมเกิดความคิดแวบขึ้นมาว่าเขาเข้าไปพัวพันอยู่กับคดีนี้โดยตรงขณะที่เขาสามารถพิสูจน์ให้เห็นได้แล้วว่าเขาไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุซึ่งเป็นหลักฐานที่ไม่สามารถหักล้างได้ หลังจากที่เขาออกจากห้องของพี่ชายเขาก็อยู่ในสายตาของคนบางคนตลอดเวลา ดังนั้นคนที่ปีนขึ้นไปบนหลังคาและเข้ามาในห้องทางประตูกลจะเป็นเขาไม่ได้ มันเป็นคดีที่มืดมนจริงๆครับและผมก็เอาเกียรติของผมของการได้รับความไว้วางใจในอาชีพของผมวางเป็นเดิมพันในครั้งนี้ ผมจึงอยากจะมาขอความช่วยเหลือสักเล็กน้อยนะครับ บางครั้งคนเราก็ต้องการความช่วยเหลือจากคนอื่นบ้างแหละครับมันเป็นเรื่องธรรมดาแหละนะ ใช่ครับคุณวัตสันมิสเตอร์เชอร์ล็อกโฮมเพื่อนของคุณเขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมจริงๆครับเขาไม่ควรจะถูกโจมตีผมรู้ครับว่าเขาประสบความสำเร็จในคดีดังๆหลายคดี และก็ไม่เคยมีคดีไหนที่เขาไม่สามารถเจาะลึกเข้าไปได้ เขามีวิธีสืบสาวเรื่องราวที่ไม่ค่อยเป็นไปตามกฎเกณฑ์ที่คนอื่นเขาทำกัน และก็มักจะกระโดดข้ามขั้นตอนไปสู่การคาดการณ์อย่างรวดเร็ว แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดครับผมคิดว่าถ้าเขาเข้ารับราชการเขาก็จะเป็นคนที่มีอนาคตสดใสคนหนึ่งที่ยึดมั่นในอุดมการณ์อย่างแน่วแน่ ทั้งหมดนี้คือเป็นความเห็นของผมครับซึ่งใครจะเห็นด้วยกับผมหรือไม่ผมไม่สนใจหรอก อ๋อคือผมได้รับโทรเลขจากเขาฉบับหนึ่งเมื่อเช้านี้ด้วยละครับผมเข้าใจนะว่าเขาคงได้เบาะแสอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของซอโต้ นี่ไงครับโทรเลขที่เขาส่งมาให้ผม อาเทอร์นี่โจนส์ล้วงใบโทรเลขออกมาจากกระเป๋าเสื้อแล้วก็ส่งให้ผมมันระบุไว้ว่ามาจากป๊อปลาเมื่อเวลา 12 นาฬิกา วัตสันไปที่ถนนเบเกอร์ทันทีที่ได้รับโทรเลขฉบับนี้ ถ้าฉันยังไม่กลับขอให้รอพบฉันด้วย ฉันกำลังติดพันอยู่กับการตามรอยแก๊งของคดีซอโต้คืนนี้นายจะไปกับเราด้วยก็ได้นะถ้านายต้องการที่จะปิดบัญชีคดีนี้ แหมได้ยินแบบนี้ก็ยังชั่วหน่อย ชัดเลยว่าโฮมได้เบาะแสมันอีกครั้งหนึ่งแล้วหลังจากที่หยุดชะงักไปพักหนึ่ง อ๋อ นี่แสดงว่าคนอย่างโฮมก็พลาดไปได้เหมือนกันเหรอครับเนี่ยแม้แต่คนเก่งที่สุดของเราก็เกิดผิดพลาดได้ในบางครั้งนะครับแล้วก็นี่อาจจะเป็นสัญญาณบอกเหตุผลของความผิดพลาดแต่ก็เป็นหน้าที่ของผมแหละครับในฐานะเจ้าหน้าที่ผู้รักษากฎหมายต้องไม่ปล่อยให้เขาหลุดมือไป เอ๊ะว่าแต่นี่เสียงใครที่ประตูแล้วครับเนี่ยเขาคงกลับมาแล้วละมั้งครับ เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นมาตามขั้นบันไดพร้อมเสียงหายใจหืดหอบรัวเร็ว เสียงก้าวอย่างช้าๆราวกับต้องหยุดเพื่อหายใจเป็นระยะระยะแม้การไต่ขึ้นบันไดของเขาอาจจะเกินกำลังอยู่บ้างแต่ในที่สุดเขาก็มาถึงประตูของเราจนได้และค่อยๆก้าวเข้ามา ลักษณะท่าทางของเขาเป็นอย่างที่เราได้ยินเสียงเขาเดิน เขาเป็นผู้ชายสูงอายุเสื้อผ้าอาภรณ์ของเขาบอกให้รู้ว่าเขานั้นยึดเอาการเดินเรือเป็นอาชีพมีเสื้อคลุมยาวตัวเก่าๆติดกระดุมจนถึงคอหอยหลังงอเข่าของเขาสั่นรัวหายใจหอบเหมือนคนเป็นโรคหืด เขามองดูทุกข์ทรมานขณะที่หลังก็งุ้มงออยู่เหนือไม้เท้าอันสั้นหนักที่ทำด้วยไม้โอ๊กก็ต้องยกไหล่ขึ้นเพื่อดึงเอาอากาศเข้าไปในปอดเวลาหายใจผ้าคลุมไหล่สีสดของเขาพันอยู่รอบคางสิ่งที่ผมเห็นโผล่มาจากใบหน้าของเขาก็คือตาสีดำคมปลาบอยู่ใต้คิ้วหนาสีขาวยุ่งเหยิงและเครายาวสีดอกเหลา ทั้งหมดในตัวเขาทำให้ผมเกิดความประทับใจในความน่ายำเกรงประดุจกัปตันเรือสินค้าผู้ผ่านชีวิตมาอย่างโชกโชนจนสังขารร่วงโรยไปตามกาลเวลาและความยากลำบากยากเข็ญของชีวิต มีธุระอะไรเหรอครับคุณลุง ผมถาม เขาค่อยๆเหลียวมองไปรอบๆตามแบบคนชราภาพ มิสเตอร์เชอร์ล็อกโฮมอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ ใช่ครับแต่ตอนนี้เขาไม่อยู่นะแต่ผมสามารถทำทุกอย่างแทนเขาได้อะคงจะเกี่ยวกับเรื่องเรือของมอร์ดิคายสมิธใช่ไหมล่ะครับเนี่ย ใช่ครับผมรู้ดีว่ามันอยู่ที่ไหน และรู้ที่อยู่ของพวกผู้ร้ายที่เขากำลังตามตัวอยู่ด้วยครับ ผมรู้แม้กระทั่งว่าสมบัติอยู่ที่ไหนผมรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องนั้น ถ้าอย่างนั้นคุณลุงบอกผมได้เลยครับและผมจะบอกให้เขารู้เอง ไม่ได้ครับผมจะบอกกับตัวเขาเองเท่านั้น ชายชรายังคงยืนกรานอย่างคนดื้อรั้นและเขาก็เริ่มหงุดหงิด ก็ถ้าอย่างนั้นคุณลุงก็ต้องรอสักครู่หนึ่งแล้วนะ ไม่หรอกครับผมรอไม่ได้แล้วผมต้องไปแล้วล่ะการเสียเวลาไปเปล่าๆปลี้ๆทั้งวันมันไม่ทำให้ใครพบกับความสุขสบายได้หรอกครับ ถ้ามิสเตอร์โฮมไม่อยู่เขาก็คงจะค้นพบทุกอย่างด้วยตัวเขาเอง ผมไม่สนใจเรื่องที่เขามามอบภาระให้คุณทำแทนเขาและผมก็จะไม่บอกคุณแม้แต่คำเดียว เขาเดินลากขางุ่มง่ามตรงไปยังประตูแต่อเทลนี่โจนส์รีบไปดักหน้าเขาไว้ เดี๋ยวก่อนครับคุณลุงคุณลุงมีข่าวสำคัญที่จะบอกเราเหรอครับแล้วจู่ๆจะเดินออกไปเฉยๆได้ยังไงล่ะเราจำเป็นต้องกักตัวคุณลุงเอาไว้ก่อนครับไม่ว่าคุณลุงจะชอบหรือไม่ก็ตามจนกว่าเพื่อนของเราจะกลับมา ชายชราพยายามวิ่งกระย่องกระแย่งตรงไปที่ประตูขณะที่อเทลนี่โจนส์รีบเดินไปยืนเอาหลังพิงประตูขวางเขาเอาไว้ชายชราจึงรู้ ว่าไม่มีประโยชน์ที่จะต่อต้านอีกต่อไป ช่างวิเศษจริงๆนะพ่อคุณ นับว่าเป็นการกระทำที่ยอดเยี่ยมจริงๆผมมาที่นี่ด้วยหวังว่าจะพบกับสุภาพบุรุษคนหนึ่งแต่คุณสองคนซึ่งไม่เคยเห็นหน้าค่าตามาก่อนในชีวิตจับตัวผมไว้แล้วทำกับผมอย่างนี้เหรอ คุณลุงครับไม่มีอะไรเลวร้ายอย่างที่คุณลุงว่าหรอกครับเดี๋ยวเราจะจ่ายเงินค่าเสียเวลาให้คุณลุงเองนะ เชิญคุณลุงนั่งรอบนเก้าอี้นี้ก่อนดีกว่าไม่ต้องรอนานหรอกครับอีกประเดี๋ยวโฮมก็มาแล้วล่ะ ชายชราเดินหน้าบึ้งกลับมาแล้วก็นั่งลงเอามือเท้าคางโจนส์กับผมจุดซิก้าสูบเพื่อผ่อนคลายอารมณ์เรานั่งคุยกันอย่างเงียบๆทันใดนั้นเสียงของโฮมก็ดังขึ้นเหนือศีรษะของเรา แหมพวกนายเนี่ยไม่ยักกระชวนฉันสูบซิก้าบ้างเลยนะ แล้วทั้งสองคนสะดุ้งจนแทบพลัดตกจากเก้าอี้โฮมจัดแจงนั่งลงบนเก้าอี้ตัวที่ติดกับพวกเรากำลังกลั้นหัวเราะอย่างเต็มที่ โฮม นี่นายเองเหรอเนี่ยแล้วชายชราไปไหนแล้วอ่ะ อยู่นี่ไงชายแก่หงำเหงือกที่นายว่าเนี่ย โฮมพูดพลางดึงผมปลอมสีขาวฟ่อนหนึ่งออกจากศีรษะ นี่วิกนี่เคราคิ้วทั้งหมดนี่แหละฉันว่าการปลอมตัวของฉันคงเข้าท่าไม่เบาใช่ไหมล่ะ ฉันก็ไม่คิดดอกนะว่าจะรอดพ้นสายตาอันเฉียบคมของนักสืบโจนส์หรือการตรวจสอบของนายมาได้เนี่ย ไอ้เจ้าคนเจ้าเล่ห์ร้ายจริงนะนายเนี่ยคุณทำได้อย่างกับนักแสดงอาชีพนะโฮมหาได้ยากจริงๆ ท่าทางของคุณอย่างกับเพิ่งออกมาจากสถานสงเคราะห์ผู้ยากไร้อย่างนั้นแหละขาอ่อนเปลี้ยเพลียแรงของคุณนี่ก็เหลือร้ายเหลือเกินนะ น่าจะมีค่าถึง10 ปอนด์ต่อสัปดาห์ แต่ผมว่าผมจำแววตาของคุณได้นะถึงยังไงคุณก็หลบเราไปไม่ได้ง่ายๆหรอกจริงไหมล่ะ ผมต้องแหกตาตื่นขึ้นมาทำงานตลอดทั้งวันพวกที่คลุกคลีอยู่กับการก่ออาชญากรรมเริ่มจะรู้จักผมแล้วล่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เพื่อนของเราที่นี่บางคนแถลงข่าวเกี่ยวกับการทำคดีของผม ผมก็เลยจำเป็นต้องออกสู่สนามรบโดยการปลอมตัวง่ายๆอย่างที่คุณเห็นนี่แหละ แล้วคุณได้รับโทรเลขของผมแล้วหรือยังล่ะ ได้รับแล้วสิผมก็เลยมารอคุณอยู่นี่ยังไงล่ะ แล้วคดีของคุณล่ะก้าวหน้าไปถึงไหนแล้วโจนส์ เฮ้ย มันยังไม่ได้เรื่องเลยล่ะครับผมต้องปล่อยผู้ต้องหาของผมไปแล้ว2 คนส่วนอีก2 คนที่เหลือก็ยังไม่มีหลักฐานอะไรมาเพิ่มเติมเลยล่ะ ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นหรอกเดี๋ยวเราจะส่งอีก2 คนไปแทน2 คนนั่นกันละกันแต่คุณต้องสัญญานะคุณต้องทำตามทุกอย่างตามที่ผมบอกคุณเป็นเจ้าหน้าที่ที่น่าเชื่อถือแต่คราวนี้คุณต้องทำทุกอย่างที่ผมต้องการตกลงไหมโจนส์ ยังไม่มีข้อแม้เลยครับถ้าคุณตั้งใจช่วยผมจัดการกับเรื่องพวกนั้น งั้นก็ดีแล้วอย่างแรกผมต้องการเรือตำรวจสักลำต้องเป็นเรือยนต์ที่มีความเร็วสูงสุดเท่าที่จะหาได้ด้วยนะเอามาจอดไว้ที่เวสต์มินสเตอร์ตอน 7 โมง เรื่องแค่นี้ผมจัดการได้สบายมากอยู่แล้วครับมันจะมีอยู่อย่างน้อย1 ลำในที่จอดเรือตำรวจเดี๋ยวผมจะเช็คดูเพื่อความแน่ใจนะ แล้วก็ผู้ชายแข็งแรงอีกสัก2 คนเผื่อกรณีที่เราอาจต้องใช้กำลังกันบ้างแล้วนะ ได้ครับเดี๋ยวผมจะเตรียมเอาไว้ให้คุณ 2-3 คน ให้พวกเขาเราอยู่ในเรือนั่นแหละมีอะไรอีกไหมล่ะครับโฮม เมื่อเราจับพวกมันได้พร้อมสมบัตินั่นผมคิดว่าเพื่อนของผมคงจะปลื้มใจไม่น้อยละนะถ้าเขาเป็นคนนำหีบสมบัติไปมอบให้กับคุณสุภาพสตรีสาวสวยซึ่งเธอมีสิทธิ์ในสมบัตินี้ครึ่งหนึ่ง เพื่อเธอจะได้เป็นคนแรกที่เปิดมันออกมา ว่าไงวัตสันไหนว่าอย่างนี้ดีไหมล่ะ ฉันก็จะยินดีอย่างมากเลยนะถ้ามันเป็นอย่างนั้นได้อะโฮม แต่ว่าความจริงแล้วนะเรื่องสมบัติเนี่ยถ้าทำตามที่คุณว่ามา คือขั้นตอนของมันไม่ค่อยจะถูกต้องนักหรอกนะคุณก็รู้ดีว่าเรื่องสมบัตินี่มันไม่ค่อยชอบมาพากลเท่าไหร่แต่ผมก็เชื่อนะว่ายังไงซะเราก็ต้องจัดการกับมันอย่างใดอย่างหนึ่งหลังจากได้มันกลับคืนมาแล้ว เราต้องนำมันไปมอบให้กับทางการเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบซะก่อนนะครับ ตกลงเรื่องนั้นไม่มีปัญหาหรอกอีกอย่างหนึ่งนะ มีรายละเอียดของเรื่องนี้อีก 2-3 อย่างที่ผมอยากจะรู้จากปากของโจนาธานสมอลเอง คุณคงรู้แล้วใช่ไหมว่าผมเนี่ยชอบที่จะให้รายละเอียดของคดีที่ผมทำ ไม่มีข้อเคลือบแคลงสงสัยคงไม่มีใครขัดข้องนะถ้าผมจะขอคุยกับเขาอย่างไม่เป็นทางการอาจจะที่นี่ในห้องของผมหรือที่ไหนก็ได้นานเท่าที่เขาจะทำได้ ในกรณีที่เขาถูกควบคุมตัวอยู่ เอาละครับเอาละครับยังไงผมก็ยกให้คุณเป็นผู้นำในสถานการณ์นี้อยู่แล้วล่ะผมเองก็ยังไม่มีข้อพิสูจน์เกี่ยวกับการปรากฏตัวของโจนาธานสมอลเลย แต่ยังไงก็ดีครับถ้าคุณสามารถจับตัวเขาได้ผมก็มองไม่เห็นว่าทำไมผมต้องปฏิเสธไม่ให้คุณสัมภาษณ์เขาแล้วนะ โอเคถ้าอย่างนั้นก็เป็นอันเข้าใจกันดีแล้วนะ อย่างสมบูรณ์เลยล่ะเพื่อนมีอย่างอื่นอีกไหมล่ะที่คุณจะให้ผมจัดการให้เนี่ย อ๋อผมขออีกอย่างเดียวนะโจนส์ ขอให้คุณร่วมรับประทานอาหารมื้อเย็นกับเราอีกครึ่งชั่วโมงอาหารจะพร้อมแล้ว ผมมีหอยนางรมไก่อบ2ตัวแล้วก็กับแกล้มกินกับไวน์ขาววัตสันนายเองก็ยังไม่เคยชิมฝีมือการทำอาหารของแม่บ้านของฉันนี่นาลองดูสิแล้วน่าจะติดใจ จบตอนที่7